กะทิเดือดเกลือละลายค่ะ ใส่ข้าวเหนียวค่ะ ข้าวเหนียวครึ่งกิโลค่ะ 500 กรัมค่ะ แช่ อย่างต่ำ3 ชั่วโมงค่ะ ข้าวเหนียวครึ่งกิโลแช่3 ชั่วโมง เอาลงผัดใส่กะทิ ที่ใส่เกลือไว้ค่ะ อ่อนไฟค่ะ แม่ครัวหัวไม่ยุ่งอยากกินข้าวต้มค่ะ ซื้อข้าวทำเขาไม่ค่อยใส่ถั่วดำค่ะ เป็นคนที่ชอบกินถั่วดำค่ะ กะทิ500 กรัม เกลือ2 ช้อนชา ข้าวสาร 500 กรัม หรือว่าครึ่งกิโลค่ะ แช่ 3 ชั่วโมง เมื่อกี้ต้มถั่วดำไว้แล้วค่ะ ถั่วดำสุกนุ่มดีแล้วก็พักเอาไว้ค่ะ ผัดแบบนี้จะอร่อยค่ะ ก็จะมีเค็มปลาแรมปลาแรมค่ะ เดี๋ยวใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาลก็250 กรัมค่ะ สูตรนี้จำง่ายค่ะ เขาทำที่ตลาดส่วนมากเขาจะไม่ใส่ถั่วดำค่ะ เขาขี้เกียจต้มมั้งคะ เราชอบกินถั่วดำ เราต้องเลยต้มเองค่ะ ทีนี้ก็ใส่น้ำตาลค่ะ น้ำตาล250 กรัมค่ะ ชอบหวานก็ใส่ 250 กรัมค่ะ นี่ขยักไว้หน่อยหนึ่ง กลัวจะหวานแหลมเกินไปค่ะ มันจะเอาคืนไม่ได้ คนค่ะ เดี๋ยวก้นกระทะจะไหม้ค่ะ ให้ข้นเลยค่ะ ถึงเวลาห่อมันถึงจะห่อง่ายค่ะ ข้าวก็เกือบสุกแล้วค่ะ แล้วห่อเสร็จแล้วก็นำไปนึ่งอีกนะคะ ใส่กล้วยใส่ถั่วดำห่อ นำไปนึ่งอีกค่ะ เอาจนข้นค่ะ เวลาห่อมันถึงจะห่อง่ายค่ะ มันถึงจะไม่ไหลค่ะ ข้าวก็เกือบสุกค่ะ เวลานึ่งมันจะได้ใช้เวลาไม่นาน เห็นใบตองกล้วยค่ะ ก็เลยอดไม่ได้ อยากทานมาหลายวันแล้วค่ะ ตั้งแต่ออกพรรษายังทำไม่ทัน ก็จะมีเสียงไก่ขันมั่งนะคะ ว่าบ้านเราเป็นบ้านสวน พรุ่งนี้จะไปทำบุญด้วยค่ะ ทำไว้ถวายพระด้วยค่ะ ครูบาก็ฉันเจค่ะ เอาข้าวต้มไปถวาย แล้วก็มีกล้วยหอมด้วยค่ะ คนได้ที่แล้วค่ะ ทีนี้ก็เอาไปพักไว้เตรียมห่อค่ะ ไม่ติดกระทะค่ะเพื่อนๆ เรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ เตรียมห่อแล้วค่ะ พักก่อนนะคะ มาจ้ะเพื่อนๆ มาทำต่อค่ะ นี่ถั่วดำค่ะ ชอบถั่วดำเยอะๆอย่างนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ ถั่วดำเยอะๆเลยค่ะ คนสกัดเลยค่ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ถั่วดำยั่วๆเลยค่ะ สำหรับคนชอบถั่ว ก็จะติดใจอย่างเป็นกำลังเลยค่ะ เป็นคนชอบทานถั่วค่ะ ถั่วทุกชนิดเลยค่ะ ชอบทานค่ะ เวลาไปซื้อข้าวหลาม หรือว่าซื้อข้าวต้มก็จะถามแม่ค้าว่าใส่ถั่วไหมคะ ส่วนมาก 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก็จะบอกว่าไม่ใส่ค่ะ ส่วนมากเขาจะใส่เผือกกันค่ะ เผือกมันไม่ต้องต้มยากนะคะ หั่นๆใส่แล้วก็ได้แล้ว แต่ว่าถั่วดำเนี่ยมันต้องต้มให้ได้ค่ะ ถ้าต้มไม่ได้มันก็แข็งค่ะ ของเราได้ไหม เราก็คิดว่าเราทำได้นะ ต้มได้นะ ชิมดูก่อน ได้ค่ะ มั่นใจค่ะว่าได้ค่ะ ทีนี้ ก็มาถึงขั้นตอนห่อแล้วค่ะเพื่อนๆ ห่อแล้วนะคะ อันนี้เอาโชว์ให้ดูแล้ว ทีนี้จะห่อค่ะ ไม่ได้ห่อนานไม่รู้จะห่อเป็นไหมนะคะ ลองดู ใบตองเช็ดแล้ว มาวางขวางกันค่ะ ใส่ข้าว1ช้อน ใส่กล้วยค่ะ โปะข้าวอีก1ช้อนค่ะ น่าจะใหญ่อยู่นั่น รอดไม่รอด คอยชมนะคะ เพื่อนๆ ไม่ได้ทำนานแล้วค่ะ ได้อยู่ค่ะเพื่อนๆ รอดค่ะ รอด มั่นใจว่าอร่อยแน่นอนค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองทำได้นะ แต่ก่อนเขาไปชวนกันไปห่อข้าวต้มไม่เคยไปเลยค่ะ เพราะว่าห่อไม่สวยแล้วก็ห่อไม่เป็นค่ะ ตอนนี้เริ่มจะอายุมากแล้วสงสัยจะเริ่มห่อเป็นแล้วมั้งเนาะ ข้าวต้มกล้วย ข้าวเหนียวถั่วดำ ข้าวต้มข้าวเหนียวถั่วดำ ข้าวต้มกล้วยค่ะ ห่อใบตองก็ต้องให้มันเฉลียงนะคะ ถ้าเฉลียงแล้วใบตองเขาจะออกมาลายเขาจะสวยค่ะ จริงๆต้องทำเป็นข้าวต้มมัดนะคะ ข้าวต้มมัดก็จะมีตอกค่ะมามัด แต่นี้เราไม่มีตอก เราก็จะทำเป็นข้าวต้มนึ่ง ข้าวต้มผัดค่ะ ข้าวต้มผัดแล้วมานึ่งอีกทีนึงค่ะ ข้าวเหนียวครึ่งกิโลค่ะ ไม่รู้จะได้กี่อัน สะสมความอยากทานมาหลายวันแล้วค่ะ เป็นเดือนแล้วค่ะ ตั้งแต่ออกพรรษาว่าจะทำก็ไม่ได้ทำ มันก็เลยสะสมมา ทีนี้ไปเห็นตองกล้วยค่ะ เหลือกำลังเลยค่ะ ตองกล้วยกำลังงาม ก็เลยจัดการเลย ถ้าได้ข้าวต้มทำเป็นมัดเนี่ยมันจะสวยมากค่ะ อันนี้มันไม่ได้มีมัดค่ะ ไม่มีมัด ไม่มีใบตอก ไม่มีตอก ไม่มีตอกมัดค่ะ ก็จะนึ่ง ก็ทำข้าวต้มนึ่งเอาค่ะ ถั่วยั่วๆเลยค่ะ ถั่วดำยั่วๆเลยค่ะ เพราะว่า กล้วยชิ้นใหญ่ กล้วยชิ้นใหญ่ เราอยู่บ้านใกล้คนเนาะมันก็เป็นเรื่องยากที่จะไม่มีเสียง ไม่ได้อยู่ทุ่งนานี่เนาะ ถ้ามัดเป็นคู่จะสวยค่ะ เพราะว่ามันจะใบตองมันจะไม่หลุด อันนี้มันก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ค่ะ ห่อใบตองนึ่งเดี๋ยวมันก็สุกเองค่ะ ทำกล้วยชิ้นใหญ่ค่ะแล้วก็เลยต้องห่อใหญ่ ก็พอได้ค่ะเพื่อนๆ ก็พอได้ค่ะ เช็ดครั้งหนึ่งแล้วล่ะค่ะ เช็ดใหม่อีก เช็ดเพิ่ม เช็ดอีกรอบหนึ่ง ใช้ผ้าเช็ดแล้ว เช็ดอีกรอบหนึ่ง เก็บแช่ช่องฟรีซได้หลาย แช่ตู้เย็นเก็บไว้กินหลายวันค่ะ เวลาไปทำบุญอ่ะ ชอบเอาข้าวต้มมา ถ้าข้าวต้มมีถั่วดำอร่อยอร่อยก็จะกินค่ะ ส่วนมากเขาทำไม่ค่อยมีสูตรนะคะ พอทำไม่มีสูตรเขาก็กะเอาเนาะ พอกะเอาแล้วรสชาติมันก็ไม่ได้ ของเราทำก็พอมีสูตรดู ชิมใส่กันดูว่ามันจะรสชาติจะเป็นยังไง เวลาเราวางตองเราก็วางขัดกันค่ะ วางขัดลายกัน ไม่ให้ตองมันแตก คิดว่าความหวานความมันนี่น่าจะได้อยู่ค่ะ ยักความหวานไว้ออกจากสูตรหน่อยนึงค่ะ กลัวมันจะหวานเกินไปตามสูตรเขา เห็นน้ำตาลมันเยอะๆ เราไม่ชอบหวาน ก็พอได้อยู่นะคะเพื่อนๆ ข้าวต้มกล้วย ข้าวต้ม ไม่ใช่ข้าวต้มมัด ข้าวต้มผัด ทางนี้เขาจะเรียกว่าข้าวต้มผัด ข้าวต้มผัด กล้วยใส่ถั่วดำ เขาจะเรียกข้าวต้มผัดค่ะทางนี้ กล้วยครึ่งลูกใหญ่ๆเลยค่ะ ใบตองห่อไม่ค่อยมิดค่ะ เพราะว่ากล้วยชิ้นใหญ่ เน้นกล้วยค่ะ บางคนจะเน้นข้าวค่ะ กล้วยมีชิ้นเล็กนิดเดียว เหมือนลูกนึงเขาจะผ่าประมาณ 4 ส่วนนะคะ กล้วยเขาก็จะชิ้นเล็กๆ กล้วยเราครึ่งลูกเลยค่ะ ถั่วดำแล้วก็อร่อยอร่อยเลยค่ะ ถั่วดำก็แบบเยอะๆเลยค่ะ แล้วข้าวต้มเราก็ชิ้นใหญ่ มันหาอร่อยถูกปากไม่ค่อยมีนะคะ เขาทำอ่ะมัน รสชาติมัน ไม่ได้แล้วทีนี้เขา ที่สำคัญเขาไม่มีถั่วดำใส่ให้นะคะ เราเป็นคนชอบกินถั่วดำเราก็เลยตั้งใจซื้อถั่วดำมาต้มเลยค่ะ เพื่อจะทำอันนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ เมื่อเช้าก็ซื้อของหวานถั่วดำใส่บาตรแล้วก็ซื้อมาอีกถุงหนึ่งมาทานด้วยค่ะ ชอบกินถั่วดำ แล้วก็ทำหวานถั่วดำด้วยค่ะ พรุ่งนี้ไปรำงานบวงสรวงค่ะ ขึ้นเศียรปู่วิรูปักษ์ค่ะ ที่วัดอริยมรรคาราม พรุ่งนี้ก็ ไป ดูก่อนว่าจะถ่ายทอดสดไหมหรือจะอัดคลิปมาไว้ให้เพื่อนๆชมกันค่ะ ดูว่าเพิ่น มีลิขสิทธิ์เพลงอะไรไหม เพราะว่าถ้าเปิดเพลงขึ้นมาตอนไลฟ์สดก็ไม่ได้นะคะ ติดลิขสิทธิ์เพลงอีก เลยต้องอัดเป็นวิดีโอค่ะบางที ก็ต้องเอาไปลงช่องอื่นๆเอา ช่องที่สามารถลงเพลงได้ ช่องที่ลงเพลงไม่ได้ก็ไม่ได้ลงค่ะ ไปแล้วนะก็จะสำเร็จแล้วนะ แล้วก็นำไปนึ่งค่ะเพื่อนๆนึ่งสัก ชิ้นใหญ่นี่ก็น่าประมาณ30นาทีได้อยู่ค่ะ เพราะว่าข้าวต้มเราชิ้นใหญ่ 3-40 นาทีค่ะ ทำพอได้ค่ะ ไม่ถึงขนาดสวยค่ะ เพราะว่านานๆทำที มันก็จะไม่ค่อยสวยค่ะ ไม่ได้ชำนาญมากค่ะ แต่รสชาติน่าจะโอเคอยู่ค่ะ ก็แปลงจากสูตรเขาเล็กน้อย นี่ค่ะ ก็ได้ขนาดนี้ค่ะ ขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันนะคะเพื่อนๆ มาดูเราทำข้าวต้ม ข้าวต้มผัด เพราะว่าเราเอาผัดกับกะทิก่อนนะคะ ผัดข้าวต้มผัด เขาเรียกข้าวต้มผัดเนาะ ข้าวต้มกล้วย กล้วยถั่วดำ ข้าวเหนียวกล้วยถั่วดำ มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ไม่ได้เอามาผัด อันนี้เราเอามาผัดกับกะทิกับน้ำตาลกับเกลือ เราก็เรียกว่าข้าวต้มผัด อันข้าวต้มที่ไม่ได้ผัดก็จะมีอีกแบบวิธีหนึ่งค่ะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ จวนแล้วค่ะ เหลือสักประมาณ2อันนี้ กล้วยก็เหลือ2ชิ้นพอดีค่ะ ถ้ากล้วยชิ้นเล็กเราก็ทำอันเล็กได้ค่ะ กล้วยชิ้นใหญ่เราก็ต้องทำตามขนาดของกล้วย จะเสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆ ชิ้นสุดท้ายแล้วค่ะ